สวัสดีครับ Morning Report ประจำวันเสาร์ วันนี้มีอะไรบ้างมาดูกัน หลังจากที่ซ้อมมา เอ่อ ตั้งแต่วันพุธวันอังคารครับ Training Red Line อยู่ที่ ห้าสิบสาม ความพร้อมในการซ้อมอย่างนี้คือถือว่าน้อยครับ เพราะว่าตัวเลขคะแนนนี้ต่ำ เพราะอะไร หนึ่ง นอนน้อย Shorter than idea continuous อ่า นอนน้อยกว่าคำแนะนำ อ่า นี่ไงที่เห็นแล้วก็คือ หลับลึกเนี่ยน้อยมาก ห้าสิบสี่ นาที ควรจะได้สัก สอง ชั่วโมงเนาะ แต่มันก็ยากครับ โอเค ทีนี้ Recovery time น้อยครับ สิบ ชั่วโมง เอ่อ แค่ สิบ ชั่วโมงครับ ตอนเย็นก็ Recovery เต็มร้อยแล้ว ส่วน เอช อาร์ วี ค่าความสมดุลของร่างกาย อันนี้โอเคเลย เจ็ด อ่า สมดุลมาหลายวันแล้วครับ อื่นๆก็ไม่มีอะไรมาก อันนี้อัตราการโหลด นี่ไง Sleep History ประวัติการนอนที่ผ่านมาแย่มากครับ ช่วงหลังๆนี้หลับไม่ค่อยสนิทเท่าไหร่ ก็นาฬิกาแนะนำให้พักเลยครับวันนี้ Rest Day ที่เหลือก็ซ้ำนะ หลังจาก Rest Day แล้ว ก็แนะนำ Today suggestion rest no no workout to be ready for harder training up I H keep it short and low intensity ก็ไม่ต้อง work out ไม่ต้องทำอะไร เพื่อที่จะเตรียมพร้อมที่จะการ เพื่อเตรียมพร้อมที่จะเจอการซ้อมที่ที่หนักขึ้น อืม ดู more suggestion today rest tomorrow base วิ่ง base แล้วก็วันจันทร์ long run อังคาร base Wednesday base พฤหัส anaerobic อันนี้นี่ไง ให้ผมวิ่ง pace สามหนึ่งห้า เป็นเวลาหนึ่งนาที repeat เจ็ดรอบ อันนี้เจอกัน ก็วันศุกร์หน้า base เหมือนเดิม base เป็นชั่วโมงเลยเหรอ อืม โอเคครับ นี่แหละ Today suggestion สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ